แต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีจุดอ่อนด้วยค่อนข้างชัดเจนของ Leaderboard ก็คือถ้าคนไม่ชอบแข่งขันเนี่ยจะไม่อินเลยนะ อืม
อืม
คือจะไม่อินแล้วมันจะไม่ไม่สนุกถ้าบังคับให้แข่ง งั้นบางทีถ้าเกิดเราทำ gamification ในออฟฟิศในที่ทำงานแล้วบังคับแข่ง คนที่ไม่ชอบแข่งหรือคนที่ชอบอยู่คนเดียวหรือคนที่แบบทำไมต้องแข่งกันด้วยนี่จะไม่อินและอาจจะกลายเป็นต่อต้านไปได้เลย เออดังนั้น
ใช่
leaderboard บางทีอาจจะแก้ง่ายๆในการที่ไม่บังคับแข่งแต่เอามาเข้าแถวกัน ก็อาจจะพอแล้วในบางกรณี อืม
คือถ้าในมุม X อ่ะ แค่ถูกเอามาจับเข้าแถว X ก็ไม่ happy แหละพี่ คือ X อ่ะไม่ค่อยชอบ leaderboard ในในลักษณะนี้
อืม
แต่ว่า X เลย X เลยไม่ได้ดูแบบ leader คือคือ X อาจจะชอบ leaderboard ที่มันเอามาแค่ top top สิบ top ห้า
อืม
เพราะว่าเราเรารู้อยู่แล้วว่าเราไปไม่ถึง เราไม่ได้แบบ performance ดีขนาดนั้น แล้วหรือว่าถึงว่าถ้าถึงถึงเรา performance ดีการที่เราไปอยู่ใน rank นั้น ก็ไม่ได้ฟินเท่าไหร่เหมือนกัน <laughs> ในมุมของไม่มันอาจจะไม่ทำงานกับ
<chuckles>
X เนาะเออ แต่ว่า
ใช่ๆ
เนี่ยแต่ว่าพอพอเราเห็นว่ามันมีคนที่แบบเฮ้ยเราเรียนรู้ได้ เราไปสอบถามได้ มันมีคนที่แบบเชี่ยวชาญเฉพาะทางในด้านนั้นๆ แค่บางคน ส่วนเราอ่ะไม่ได้อยู่ก็ไม่ได้อยากรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนด้วยซ้ำถึงอยู่อยู่ท้ายตารางก็ไม่ได้กระตุ้นอะไรเงี้ยคือแบบ
อืม
leaderboard ทำงานกับ X ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยที่บอกตอนแรกว่าไม่ไม่ใช่แบบไม่ใช่ type ของ leaderboard แต่ว่า
ใช่ๆ
แต่ใช้ประโยชน์กับมันได้อยู่ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องคืออันเนี้ยผมมองว่าแต่ละองค์กรแต่ละที่ก็ก็มีอะไรมีแรงจูงใจแล้วก็มี character ของพนักงานหรือมีคนทำงานไม่เหมือนกัน ก็ต้องต้องดูครับต้องศึกษาดูว่าใครใครเหมาะกับแบบไหน
อืม ลองลองแบบไหนหรืออาจจะแบบ leaderboard แบบขำๆไม่ต้องซีเรียสมากอะไรเงี้ยไม่ต้องไปตั้งใจกับมันมากว่าต้องแข่งกันแล้วแบบเอาเป็นเอาตายอะไรอย่างเงี้ยมันมีคนไม่ชอบ
อืม